วันนี้นะคะพามาแกะกล่องค่ะ iPhone Battery Pack MagSafe กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยขายที่เมืองนอกที่อเมริกา 99 เหรียญนะคะ จริงๆ ราคาไทยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นิดๆค่ะ แต่ว่ายังไม่มีขายในไทยอะเนาะแล้วไม่มีราคาไทยออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาหิ้วเข้ามาเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 3,690 3,700จนไปถึง 3,900 นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้าน แต่ทั้งหมดแล้วก็หน้าตาเหมือนกันค่ะ กล่องอุ้มบุบหน่อยๆด้วยนะเนี่ย <laughs> ด้านหน้าเขียนว่า iPhone Battery Pack MagSafe นะคะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร มีวิธีการใช้งานง่ายๆเลย ก็คือแปะเข้ากับ MagSafe นั่นเองค่ะ ใช้งานได้กับ iPhone 12 Series เดี๋ยวอุ้มดึงออกมาให้ดูเลยละกันเนาะ ฟึบจริงๆเนี่ยคำว่าสบู่เนี่ยอุ้มได้ยินมาจากพี่เมย์แฟดไฟนะคะ คนแรกเลย แล้วมันก็เหมือนจริงๆ ในกล่องนะคะมีแค่ก้อนสบู่ก้อนนี้เดี๋ยวอุ้มขอวางไว้ก่อนนะ และในกล่องก็มีเป็นความว่างเปล่านะคะ คู่มือฟึบฟึบไม่มีอะไรนะคะ ไม่ดูมันละกัน ตัวนี้เดี๋ยวอุ้มดึงออกมาเลยละกันแรบ แวบ จบแล้วค่ะ จบการแกะกล่องนะบัดนี้มีแค่นี้จริงๆ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูรอบตัวกันค่ะ อันนี้ก็เป็น MagSafe เนาะนี้ด้านหลังของเขาค่ะ มันจะมีตัวหนังสือบางๆตรงนี้ค่ะ ตัวเล็กมากนะ แต่เดี๋ยวอุ้มอ่านให้ฟังละกัน หลักๆแล้วก็คือก้อนนี้นะคะ มีแบตความจุอยู่นะที่ 1,460 มิลลิแอมเท่านั้นเอง น้ำหนักของมันนะคะอยู่ที่ประมาณ100กว่ากรัมมั้ง113 กรัมประมาณนี้ และความหนาของมันนะคะอยู่ที่ 11 มิล ถ้าถามอุ้มนะ ราคานี้ ความหนาประมาณนี้ มันควรจะได้ประมาณ 5,000 มิลลิแอมเลยนะ ถ้าทำได้ ซึ่งจริงๆอุ้มคิดว่า Apple ทำได้แหละ แค่ยังไม่ยอมใส่มาในตัวนี้นะคะ ด้านหน้ามีสีเดียวคือสีขาวนะคะ มีโลโก้ Apple ล้นๆอย่างนี้พื้นก็จะ เนื้อผิวก็จะแบบด้านๆนิดนึงนะคะ คล้ายๆคล้ายๆเนี่ยยังลบอะประมาณนั้นเลยค่ะ feeling นะ แล้วก็พอร์ตตอนแรก เอ้ย USB-C หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็คือพอร์ตเป็นพอร์ต Lightning แล้วตัวนี้จะเป็น indicator ตอนชาร์จ เดี๋ยวอุ้มจะลองชาร์จให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ แปลว่าคุณไม่สามารถใช้งานกับสาย USB-C ที่บ้านคุณได้นะคะ คุณจะต้องหาสายนะคะที่เป็นสาย Lightning แบบนี้มาเสียบนะ หรือไม่ก็ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือทำตัวเจ้านี่นะคะ เอาไปชาร์จกับตัว MagSafe Charger นั่นเอง อันนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน อ่ะ งั้นชาร์จให้ดูเลยละกันว่ามันทำงานยังไงนะคะ ง่ายที่สุดเลย เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานแบตเตอรี่ MagSafe ทีนี้ มันคนอยากรู้ใช่ไหมว่า เขย่า อุ้มเขย่าให้ดูเลยนะคะเขย่า เขย่าแรงมากเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็สรุปว่าไม่หลุดนะคะ แข็งแรงมากๆเลย และเวลาติดอยู่กับตัวเครื่องนะคะ ก็ความหนาของมันจะอยู่ประมาณนี้เพิ่มมา 11 มิลนะคะ แล้วก็ แปะปุ๊บชาร์จเลยทันที ทีนี้ถามว่าหนักไหมก็หนักแหละ <laughs> เพราะจริงๆเครื่องมันก็หนักอยู่แล้วนะ เครื่องมันก็ 200 กว่ากรัมอยู่แล้ว บวกไปอีก100กว่ากรัมก็เหมือนถือเครื่องประมาณ 300 กรัมประมาณนี้ค่ะ ข้อดีที่สุดของตัวนี้ก็คือมันไม่ต้องมีสายมาวุ่นวายเสียบชาร์จนะ แล้วเมื่อกี้เท่าที่ลองทดสอบดูก็คือไม่ค่อยร้อนนะคะ มันจ่ายไฟแค่ 5 วัตต์เท่านั้นนะคะสำหรับการใช้งาน ตัวนี้กับตัว iPhone 12 Series ทั้งหมดค่ะ ทีนี้การใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างเวลาเราใช้กับตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ย ถ้าแบตเหลือ 0% จริงๆ แบตของ iPhone 12 Pro Max จะอยู่ที่ 3,687 มิลลิแอมป์นะคะ พอเจ้าตัวนี้ 1,460 ก็จะได้ประมาณ 40-45 ประมาณนี้ 45% นะคะ แต่เดี๋ยวอุ้มต้องลอง test ดูอีกทีนึง แต่ถ้าคุณใช้ตัว iPhone 12 iPhone 12 Pro นะคะ แบตตัวนั้นจะอยู่ที่ 2,815 มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็สามารถชาร์จไปได้ประมาณ 50 เกือบๆ 60% ค่ะ ส่วนถ้าคุณเอามาใช้กับตัว iPhone 12 mini นะคะ คุณก็จะได้เนี่ยแหละเกือบๆ 60% เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่า คิดว่าตัวนี้มีแล้วจะเหมาะไหมหรือว่าคุณจำเป็นต้องใช้มันหรือเปล่าในราคาประมาณ 3,000 เกือบๆ 4,000 ณ ตอนนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคุณสามารถเอานะคะตัว Battery Pack MagSafe ตัวนี้เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะคะ ก็คือต่อสาย Lightning และเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ ทีนี้คุณก็สามารถจะชาร์จนะคะ ไอ้เจ้าตัว MagSafe Battery Pack ตัวเนี้ยพร้อมๆกับ iPhone ของคุณได้ ทีเนี้ยมันจะจ่ายไฟที่ 15 วัตต์นะคะ ถ้าคุณเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเพียวๆแบบนี้ก็จ่ายไฟ 5 วัตต์อยู่ดีค่ะ ถามว่าควรไหมหรือไม่ควรขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าอยากได้มันไหมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ไหมสำหรับอุ้มก็เอามาให้โชว์ประมาณนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ